เอาละถ้าตอน นี่ถ่ายวิดีโอแต่ในวันนี้นะโอเค วันนี้ก็เป็นช่วงของการ วันนี้เป็นการนั้น ร่วมกันร่วมแรงร่วมใจร่วมด้วยช่วยกัน การพัฒนาบูรณะพระธาตุครับ ตอนนี้ บูรณะพระธาตุกัน ช่วยโดยมี แม่ชีเฮานะ ช่วยเป็นหลักเนาะเป็นหลักคือกำลังใจเนาะ ครับ ตอนนี้กำลัง ทำ ตี ตั้งของ พระอันนั้นเนาะ พออัน พระโพธิสัตว์อันนั้นเนาะอันที่จะตั้ง หลวงพ่อเจ้าแม่กวนอิมแหละอันนี้ตั้งนี่ตั้งหยัง เออ เออ เออเอออ่ะ แม่กวนอิมครับ เออ
ทรายสามคู่ค่ะ
นี่นะ
หินกี่คู่
อ่ะ
สามคู่กับซ้ายสอง
เออเออ ครับนี่คือบริเวณวัดเนาะ ทางเพศก็ มีการทำห้องน้ำเนาะ เพื่อทำห้องน้ำ อ่า ทำห้องน้ำทำห้องน้ำอ่ะ เออเออ ไอ้หมอเนี่ยยัง อ๋อนี่ วันนี้อากาศก็ใจได้ครับวันนี้บดบดเนาะ อากาศพอดีพอดีช่วยเหลือกันคนละไม้ละมือเพื่อพัฒนาครับ ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่าน เนาะ ช่วยกันเป็นบุญเป็นกุศลครับ เพื่อพระธาตุเพื่อความเจริญของศาสนา ของ หมู่บ้านเฮาตัวนะครับเด้อครับ ช่วยกันคนละไม้ละมือเนาะ เออ อันนี้ก็ จะเอาพ่อแม่เจ้าแม่กวนอิมมานี่แล้วตั้งต้นแล้วจะเอาไว้อย่างก็ อ๋อหลวงพ่อพระศิวลีอยู่ไว้พุ่นเนาะ เออเออ ครับ